ซื้อรถยนต์นิสสันป้ายแดง
กับโปรโมชั่นฟรีดาวน์
นิสสันมาร์ชราคาเริ่มต้น สี่แสนสองหมื่น บาท นิสสัน All New Almera ราคาเริ่มต้นเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นิสสันโนตราคาเริ่มต้นเพียง ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท นิสสันนาวาร่าคิงแคปราคาเริ่มต้นเพียง หกแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นครับผม นิสสันนาวาร่าดับเบิลแคปราคาเริ่มต้นเพียง หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท
สำหรับโปรโมชั่นนิสสันป้ายแดง เริ่มต้นที่ ศูนย์บาท นิสสันมาร์ชดาวน์เก้าบาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพันเจ็ดร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้น นิสสันอเมร่าดาวน์เก้าบาท หรือเลือกผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือน นิสสันโนตดาวน์เก้าบาท หรือเลือกผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้น นิสสันนาวาร่าคิงแคปทุกรุ่น ดาวน์เก้าบาท หรือเลือกผ่อนเริ่มต้น แปดพัน เท่านั้น สำหรับพนักงานบริษัท เตรียมเอกสารตามนี้ ทะเบียนบ้าน บัตรประชาชนอย่างละสี่ชุด สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือน statement ย้อนหลังหกเดือน เอกสารตามนี้ผ่านแน่นอน ส่วนอาชีพอื่นๆ สนใจ ทักเข้ามาได้เลยครับผม
สุดท้ายนี้คิดจะซื้อรถยนต์นิสสันครับผม
คิดถึง GU SALE NISSAN ครับ
กับบ้านหลังใหญ่หลังนี้ครับผม
เมกาออโต้กรุ๊ปมีทั้งหมด สาม สาขา
ดอนเมือง
ติวานนท์
และวงสว่างสำหรับวันนี้ขอบคุณและ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถยนต์นิสสัน ติดต่อเข้ามาได้ตามนี้เลย